สวัสดีครับ โรงงานเฮ็ดบานประตู Chanel ครับ มื้อนี้สิพาไปยามไซนะครับผม ได้ไซมาใหม่ครับ หลังละ 100 กว่าบาท ใส่หม่องทางน้ำผ่านครับผม แต่ว่าน้ำก็บ่ไหลปานใดนะครับ เพราะว่าเพิ่งได้มาใส่ครับผม คันมันมาใส่ตั้งแต่ช่วงฝนมาใหม่ครับ น้ำหลายๆ ปลาน่าจะเข้าหลายอยู่ครับ เพราะว่าเป็นนาใต้หนองสานี่นะครับ ปลาก็สิออกนะ เดี๋ยวไปเบิ่งหมายเลยครับ ว่าสิคือบ่ ว่าสิมีโตบ่นะ โอ้ เสียงกบฮ้องครับ กบถืกงูกิน แอบแอบเลย นี่ครับ อันนี้เป็นสระนะครับผม เป็นสระ แล้วก็มันสิมีทางน้ำลงอยู่หม่องนี้ครับ บ่ได้กั้นปลาไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนองไฮ่นาที่บ่ได้เฮ็ดข้าวนะครับผม แล้วก็มันจะเป็นต่อไปนาเขาเจ้านะครับ ผมก็จะใส่ โอ้ มีปลาวิ่งอยู่ มีปลาแล่นอยู่นะครับนี่ แต่ว่าน้ำขึ้นบ่หลายครับ น้ำมันบ่ไหลแฮง บ่ฮู้ว่าปลาสิเข้าบ่ เมื่อคืนถ้าให้ฝนตกครับ ว่าสิให้ฝนตกแฮงๆ ให้น้ำมันไหล พอได้ให้มีปลาแล่นไปแล่นมานี่ครับ ปกติบ่ค่อยใส่นะครับหม่องนี้ นี่ครับ อันนี้ก็นาเขาเจ้า น้ำบ่ไหลนะครับ ใส่กั้นปลาไว้ครับ ปีนี้ใส่ปีแรก มาเบิ่งว่าสิมีปลาบ่นะครับ ไซผมสั่งมาหลังละ 100 กว่าบาทนะครับ บ่แพง มาลุ้นกันครับ จะมีปลาบ่ จะมีอะไรหรือเปล่า เงียบครับผม เห็นหลังครับ อะไรเนี่ย กบ อู้ กบเข้า สองตัวครับ กบใหญ่ อุ้ย ไซส์งามๆ ครับ โอ้ บ่คิดว่ากบสิเข้า ผมเฮ็ดไว้ดักปลานะครับนี่ แต่กบซั่นเข้าจ้อย โอ้ สุดยอด กบนาไซส์งามๆ ครับ เบิ่งคางครับ คางลายอุ้มๆ เลย โอ้ย พอได้อ่อมอยู่ครับ ผมคิดอยู่ คันแม่นปลาบ่เข้ากบก็สิเข้า ว่ามันเป็นทางผ่านนะครับ แล้วก็น้ำบ่หลาย คันแม่นกบบ่เข้าก็งูครับ <laughs> โอ้ย ไซส์งามๆ เลย หมานๆ ครับผม ผมใส่ไว้หลังเดียวนะครับผม ผมสั่งมาลองเบิ่ง นี่ครับ อันนี้ก็เป็นทุ่งนาเขาเจ้านะครับผม ปลาก็สิออกไปนี่ คันแม่นผมใส่ไว้แต่โดนๆ ก็สิได้ยามได้ปลาหลายอยู่นะครับ เนี่ยผม คลิปนี้ได้กบสองตัวนะครับ ไผมักก็ฝากกดไลค์กดติดตามนำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป โอ้ย กบรุ่นใหม่ครับ แต่ว่าโตใหญ่แล้ว ใส่เบ็ดหั้นบ่ค่อยถืกปานใด สำหรับไผมักก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ หมานๆ ครับผม โอ้ มันมานอนแอกแลกเลย ไซส์งามๆ ครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ